ครับสวัสดีครับ ท่านใดที่ปลูกทุเรียนแล้วตายนะครับ ปลูกแล้วต้นไม่โตนะครับ ถึงจะปลูกกี่รอบกี่รอบก็ตายนะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนคลิปนี้ผ่านนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ในคลิปนี้นะครับ จะบอกปัญหาและสาเหตุนะครับ ที่ทำให้ทุเรียนตาย ปลูกแล้วตาย ปลูกแล้วต้นโทรมนะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับ ต้นทุเรียนที่ท่านเห็นนี้นะครับ คือทุเรียนที่ปลูกที่ภาคอีสานนะครับ ปลูกที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ต้นนี้อายุ 2 ปีนะครับ แปลงนี้นะครับ อายุ 2 ปีเรามีทั้งหมด 500 ต้นนะครับ ต้นก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ 500 ต้นนะครับ ความสูง สูงสุดก็เกือบ 4 เมตรนะครับ ของเราครับมีสวนทุเรียนอยู่ 2 แปลง แปลงนู้น 4 ปีมีทั้งหมด 200 ต้นนะครับ ต้น 4 ปี ปีที่แล้วนะครับ เราทำดอกได้ลูกมาแล้วนะครับ ต้นฝั่งโน้นนะครับ 4 ปีนะครับ ส่วนปีนี้กำลังทำใบนะครับ ส่วนฝั่งนี้คือต้น 2 ปีนะครับ 500 ต้น ครับไปดูกันครับว่า อะไรบ้างที่เป็นปัญหาและสาเหตุที่ทำให้ทุเรียนเราตายนะครับ ต้นไม่โต ปลูกกี่รอบมันก็ตายมันเป็นเพราะอะไรนะครับ ไปดูกันครับ สาเหตุที่1นะครับ คือค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำและดินนะครับ ไม่เหมาะต่อการปลูกทุเรียนนะครับ คือก่อนปลูกนะครับ เราต้องมีการเช็คค่าความเป็นกรดเป็นด่างก่อนนะครับ หรือที่เรียกว่าค่า pH นะครับ ของน้ำและดินในแปลงในสวนเราก่อนนะครับ ค่าที่เหมาะสมในการปลูกทุเรียนนะครับ ค่า pH นี้จะอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ ถ้ามากกว่านี้หรือต่ำกว่านี้นะครับ ไม่ต้องไปปลูกนะครับ ปลูกแล้วมีปัญหาแน่นอนนะครับ 2. ปัญหาเชื้อราจากการนำพวกปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ พวกขี้ไก่ขี้วัวขี้หมู หรือแม้เศษใบไม้นะครับ หรือหญ้าแห้งก็ตามนะครับ ไปลองก้นหลุมนะครับ สวนเราเราลองอยู่นะครับ แต่ทดลองแค่ต้นเดียวแล้วก็คือต้นนี้นะครับ สังเกตนะครับ ใครที่เป็นอย่างนี้นะครับ เกิดจากสาเหตุที่บอกเลยครับ เห็นไหมครับ ปลายเขาจะแห้งลงมาแล้วก็ที่แรกก็จะใบเหลืองแล้วก็ร่วงนะครับ ยอดก็จะค่อยๆแห้งนะครับทำไมสาเหตุนี้มันถึงร้ายแรงนะครับ เพราะว่าการที่เราเอาปุ๋ยเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้ไปลองนะครับ เวลาย่อยสลาย สิ่งพวกนี้นะครับเขาจะมีความร้อนเกิดแก๊สขึ้นมานะครับ เกิดแก๊สแล้วอุณหภูมิเขาก็จะเหมาะกับการเกิดเชื้อรานะครับ ท่านใดที่เป็นแบบนี้ครับดูไว้นะครับ ถ้าปลูกใหม่ห้ามเลยนะครับ อย่าเอาปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก เศษใบมงใบไม้ หรือแม้กระทั่งเศษหญ้าอะไรก็ตามนะครับ ไม่ต้องไปลองนะครับ ถ้าจะลองใช้ไตรโคมาลองอย่างเดียวพอนะครับ จบเลยนะครับ 3. ปัญหาเชื้อราจากการนำมูลสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ขี้แพะอะไรต่างๆ พวกนั้นนะครับ มาใส่โคนทุเรียนเรานะครับ โดยที่ไม่ผ่านการหมักฆ่าเชื้อราหมักเพื่อย่อยสลายก่อนนะครับ จริงๆพวกนี้นะครับต้องหมักอย่างน้อย3เดือนนะครับ ถึงเอามาใส่ทุเรียนเราได้นะครับถ้าไม่งั้นนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นแน่นอนครับเพราะว่า เราทดลองต้นนี้เดิมต้นนี้สวยมากนะครับใบเขียวเข้ม แต่เราเอาขี้วัวมาใส่ครับขี้วัวพวกนี้เราไม่ได้หมักนะครับเราใช้ขี้วัวที่แห้งแต่ไม่ได้หมัก แห้งนะครับย้ำว่าแห้งไม่ได้หมักแล้วมาใส่ช่วงแรกแตกยอดดีนะครับแตกยอดดีต้นสวย แต่พอสักพักนะครับขี้วัวพวกนั้นก็จะเป็นอาหารเชื้อราแต่บังเอิญว่าเป็นเชื้อราร้ายนะครับสังเกตไหมครับ ก็จะเริ่ม โคนต้นเขาจะเริ่มดำใบจะเหลืองนะครับแบบนี้เลยนะครับ ใครที่ใส่นะครับ จะใครสายอินทรีย์ที่ชอบใส่พวกมูลสัตว์นะครับต้องหมักก่อนนะครับ หมักฆ่าเชื้อราด้วยไตรโคเดอร์มาและ EM ก่อนอย่างน้อย3เดือนนะครับ ถึงเอามาใส่ไม่ต้องไปลองนะครับเราทดลองให้ดูแล้วสภาพเป็นอย่างนี้เลยครับ เราทดลองแค่ต้นเดียวนะครับ ถ้าตายก็ปลูกใหม่นะครับสำหรับต้นนี้นะครับ 4. ปัญหาเชื้อรา และรากเสียหายจากการถอน หรือถากหญ้ารอบโคน หรือพรวนดินนะครับหรือการเอาพวกดินมาถมโคนนะครับถมให้สูงขึ้นนะครับพวกนี้จะเป็นอันตรายต่อรากฝอยหน้าดินของทุเรียนนะครับเพราะทุเรียนเขาจะใช้รากฝอยหน้าดินนะครับที่ไปกับรากหญ้า อยู่หน้าดินพวกนี้นะครับในการดูดสารอาหารดูดธาตุอาหารไปเลี้ยงลำต้นนะครับถ้าเกิด เอาดิน ถอนหญ้าออก หรือแม้กระทั่งเราไปพรวนดินนะครับรากฝอยเขาจะเสียหายพอเสียหายเป็นแผล เชื้อราก็จะเข้าไป ในรากแล้วก็เข้าไปทำลายรากนะครับพวกนี้ ทำให้ต้นโทรมแบบ อาจตายได้ด้วยนะครับใครที่ทำอย่างนี้ให้หยุดเลยนะครับหรือทำแล้วตายปลูกใหม่ห้ามทำนะครับทุเรียนเล็ก1 ถึง 3 ปีนี้ครับ ต้องใช้หญ้าคลุมหน้าดินที่รอบโคนเขาไว้นะครับ เพื่อป้องกัน แสงแดดทำลายรากฝอยแล้วก็ให้รากเขาได้หายใจนะครับอย่าเอาดินไปถมหรือเอามูลสัตว์ไปถม นะครับพวกนี้เป็นอันตรายต่อต้นทุเรียนอย่างมากนะครับ ห้ามทำเด็ดขาดนะครับ 5. ปัญหาต้นโทรมจากการใช้ปุ๋ยเคมี ในปริมาณที่มากเกินความจำเป็นนะครับปุ๋ยเคมีนี้ครับ ถ้าใส่เยอะๆนะครับจะทำให้หน้าดินของเราแข็งยิ่งสวนไหนมีการ ฆ่าหญ้านะครับ ฆ่าหญ้าไม่มี หญ้าคลุมหน้าดินไว้นะครับใส่ปุ๋ยเคมีลงไปนะครับเวลาเรารดน้ำน้ำจะไม่ซึมลงตรงพื้นใต้ต้นทุเรียนนะครับเขาจะไหลออกเพราะว่าปุ๋ยเคมีเขาจะไป ทำให้ดินแข็งพอหน้าดินแข็งนะครับการรดน้ำนะครับน้ำก็จะไม่ซึมเข้าไปใน ใต้ต้นทุเรียนเรานะครับฉะนั้นนะครับ การใส่ปุ๋ยที่เหมาะกับทุเรียนนะครับควรใส่ให้ปริมาณที่พอเหมาะไม่มากหรือน้อยเกินไปนะครับแต่ปุ๋ยที่เหมาะกับทุเรียนนะครับ ช่วงทุเรียนต้น 1-3 ปีนะครับ ให้ใช้ปุ๋ย ที่เป็นเคมีอินทรีย์นะครับ พวกสูตร 933 633 หรือ 1236 พวกนี้นะครับจะเหมาะกับทุเรียนมากนะครับ ฉะนั้น การใส่ปุ๋ยสำคัญนะครับ ถ้าใส่เยอะ พืชกินไม่ได้ เชื้อราไปกินแทน เกิดปัญหารากเน่าโคนเน่าได้นะครับ ให้ระวังข้อนี้ไว้ด้วยนะครับ 6. ปัญหาทุเรียนต้นเล็กโทรมจากสภาพอากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนาวจัดฝนตกต่อเนื่องนะครับ พวกนี้ฟ้าปิด เขาสังเคราะห์อาหารไม่ได้ครับ ไม่มีแสงสังเคราะห์อาหารนะครับ จะทำให้ต้นเขาโทรมนะครับ ยิ่งเป็นภาคอีสานนะครับ ใครที่ปลูกทุเรียน ปลูกแล้วไปเจอหน้าหนาวนะครับ ใครผ่านมาจะรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงใบเขาจะเหลืองนะครับ ใบจะเหลืองไม่กินอาหารไม่กินปุ๋ยนะครับ บางทีเจ้าของสวนเข้าใจว่าเขาขาดปุ๋ยหน้าหนาว ยิ่งให้ปุ๋ยเยอะ ไม่กินปุ๋ยก็จะทำให้ดินเค็มดินเสียไป ทำให้ต้นตายได้นะครับ ปัญหาพวกนี้ เราแก้ได้ง่ายๆนะครับ ควรฉีดธาตุอาหารเสริมให้เขานะครับ พวกธาตุสังกะสีพวกอาหารทางด่วนพวกนี้นะครับ ช่วงที่เขาหน้าหนาว หรือ เราฉีดไว้เลยก็ได้ครับ ฉีดประจำเลยก็ได้ ถ้าใครมีพอมีทุนนะครับ ไม่ต้องไปรอให้ต้นเขาโทรมนะครับ ฉีดพวกธาตุสังกะสี เพื่อป้องกันอากาศหนาวป้องกัน ฟ้าปิดนะครับ ตัวนี้จะไปช่วยสังเคราะห์โปรตีนให้ต้นทุเรียนเรานะครับ ให้ทุเรียนเรามี พลังงานมีธาตุอาหารนะครับ ไปเลี้ยงต้นช่วงอากาศวิกฤตนะครับ 7นะครับ ปัญหาต้นโทรมจากแมลงเข้าทำลายใบนะครับ แมลงนี่คือตัวร้ายตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ปัญหาต้นทุเรียนโทรมนะครับ ช่วงแตกยอดอ่อนนะครับ ทุเรียนเขาจะมีแมลงเข้ามาแน่นอนครับ ฉะนั้นเราปลูกทุเรียนเราต้องทำเชิงป้องกันนะครับ อย่า ให้รอแมลงเข้ามาทำลาย แล้ว ค่อยไปกำจัดนะครับ เราต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ อย่าให้แมลงเข้ามาทำลายว่าแมลงปากกัดเขาจะมากัดกินใบไม่ว่าเป็นพวกหนอนพวกแมงงวงช้างพวกนี้นะครับ หรือแมลงปากดูดนะครับ พวกเพี้ยจักจั่นเพี้ยไฟ พวกเพี้ยต่างๆนะครับ ถ้าหนักๆนะครับ อย่างเพี้ยจักจั่นนะครับ เพี้ยจักจั่นฝอยเข้ามา ทำลายดูดกินน้ำเลี้ยง ยอดที่แตกออกมานะครับ จะไหม้ใบจะไหม้งอเป็นตัวกุ้งแล้วก็จะร่วงนะครับ หนักๆถ้ารักษาไม่ทันดูแลไม่ทันนะครับ ก็จะเป็นก้านธูป ใบจะไม่มีเลี้ยงลำต้นนะครับ สุดท้ายต้นก็จะโทรมพอต้นโทรมหลายๆหลายปัญหาก็จะตามมาครับ ไม่ว่าจะเป็น พวกเชื้อรา ราก ไม่เดินพวกนี้นะครับ จะเกี่ยวข้องกันหมดนะครับ ฉะนั้นนะครับ เราทำสวนทุเรียนเราต้องทำเชิงป้องกันนะครับ อย่าให้แมลงเข้ามาทำลายก่อน แล้วค่อยป้องกันนะครับ ครับ 7 ปัญหาที่กล่าวมานี้นะครับ ถ้าไม่อยากให้เกิดที่สวนท่านนะครับ ผมแนะนำใช้ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ราคาเพียง 850 บาท 850 บาทนี้ประกอบด้วย ซุปเปอร์ไมโครมิก1ซองนะครับซุปเปอร์ไมโครมิกตัวนี้คือธาตุอาหารที่เหมาะสำหรับพืชมีครบทั้ง 13 ชนิด และอนุภาคเขาเล็กกว่านาโนนะครับ ฉีดปุ๊บพืชสามารถเอาไปใช้ได้ทันทีนะครับ ไม่เกิน 5 นาทีนะครับ 2. ชุดยาฆ่าแมลงนะครับ ตัวนี้เราทำสวนทุเรียนนะครับ ชุดยาฆ่าแมลง กับไตรโคเดอร์มาตัวนี้ครับทำสวนทุเรียนเราต้องทำเชิงป้องกันนะครับ อย่างที่บอก เราอย่าให้ แมลงหรือเชื้อราเข้ามาทำลาย แล้วค่อยไปหายามารักษามาป้องกันนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเชื้อราที่ลงรากครับรากเน่าโคนเน่าพวกนี้ 90% ตายแน่นอนครับ ถึงโต ถึงรอด ถึงโตถึงรอดนะครับ การให้ลูก ก็ให้ผลผลิตก็ไม่ดีนะครับ ฉะนั้นแนะนำนะครับให้ทำเชิงป้องกัน ให้ใช้ชุดนี้นะครับ ไปฉีดพ่น ทุก 7-10 วันนะครับ วิธีใช้นะครับง่ายๆ ไม่ต้องใช้สารจับใบนะครับ ถ้าใช้ถัง 20 ลิตรนะครับ ไม่ต้องใช้สารจับใบเลย เอาซุปเปอร์ไมโครมิกที่มีอนุภาคเล็กกว่านาโนตัวนี้นะครับ ใส่ลงไป 4 ช้อนกวนให้เข้ากันกับน้ำแล้วก็ใส่ยาแมลง 40-50 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตรนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไตรโคเดอร์มาลงไป 100 ซีซีนะครับ กวนให้เข้ากัน ใช้ฉีดพ่น ใบลำต้นให้เขานะครับ หรือรอบโคนนะครับ ถ้าเป็นทุเรียนเล็ก ฉีดทุกๆ 7-10 วันนะครับ ต้นไหนป่วยต้นไหนโทรม ใส่บัวรดน้ำราดที่โคนให้เขา ทุก 7-10 วันเหมือนกันนะครับ หลังใช้ 2-3 ครั้งรับรองเห็นผลแน่นอนครับ ผมรับประกันเลย เพราะว่าสวนผมใช้มาแล้วนะครับ ท่านใดนะครับสนใจส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ มาได้นะครับ ใต้โพสต์หรือทักแชทมาก็ได้นะครับ ชุดนี้ราคาเพียง 850 บาท ท่านใดเชื่อมั่นเชื่อใจเราโอนราคาแค่ 800 บาท นะครับ ตรงนี้นะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ขอบคุณมากครับ